ชีวิตติดขัดจากคนเคยมีเงิน แต่ตอนนี้ก็ขัดสนไปหมด จะทำอย่างไร จะแก้ไขอย่างไร หลวงตาม้าบรรยายธรรม มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งถามหลวงตาว่า ชีวิตมันติดขัด เสียคนรัก ผ่อนบ้าน ผ่อนรถยนต์ จากคนเคยมีเงิน แต่ตอนนี้ก็ขัดสนไปหมดหมุนไม่ทัน จะทำอย่างไรดีครับ จะแก้ไขอย่างไรดี หาทางออกไม่เจอเลยสักทีครับ หลวงตาม้าตอบปัญหา ลำบากนะชีวิตนี้นะ เห็นท่าจะต้องไปบวชแล้วล่ะ ก็คงมีวิธีเดียว ก็ต้องบวชแล้วล่ะ ลองตั้งสัจจะอธิษฐานกับโพธิสัตว์ องค์ใดองค์หนึ่งดูซิ ที่เราเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับท่าน อธิษฐานให้มันมั่นหน่อย ถ้าจบตรงนี้จะบวชหรือจะทำความดี หรือจะรักษาศีลห้าหรือศีลแปดตลอดชีวิต มันมีคนคนหนึ่งเมื่อสัก20 ปีที่แล้วเนี่ย สมัยก่อนก็เป็นโรคที่ไม่หายยังไงก็ไม่หาย เป็นก็มันมีขึ้นมาแล้วล่ะ ตุ่มขึ้นแล้ว เขาไปหาหลวงตาที่ถ้ำ หลวงตาก็แนะนำลักษณะอย่างนี้นั่นแหละ เราช่วยอะไรเขาไม่ได้ดอก เองตั้งสัจจะอธิษฐานกับหลวงปู่สิ จะรักษาศีลตลอดชีวิต ศีลห้านี่แหละ แล้วก็จะกินน้ำมนต์ จะสวดมนต์ สวดจักรพรรดิ ตลอดเวลาที่นึกได้ อธิษฐานนะ ไม่ใช่อธิษฐานแบบรัดเกินไป จะสวดมนต์จักรพรรดิทุกวันถ้านึกได้ ก็ถูกแล้วล่ะ นึกได้ก็สวดแล้วไง แล้วจะรักษาศีลห้าตลอดชีวิตนะ จะกินน้ำมนต์ตลอดชีวิต เขาใช้เวลา 3-4 ปี ตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ หายนะ เนี่ย คนที่ถามเมื่อกี้เหมือนกัน ลองพิจารณาตัวเอง ลองตั้งสัจจะอธิษฐาน เพราะในอดีตเราก็ไม่ใช่เกิดมาคนเดียว เราก็มีญาติ ญาติเรามันก็มี เป็นพระบ้าง เป็นผู้มีบารมีบ้าง ที่อยู่ในเทวดา พรหมอะไรพวกเนี่ย ถ้าเขาช่วยนะ ลองอธิษฐานดู สำหรับชีวิตติดวิบากกรรม การเงินมีปัญหาแก้กรรมอย่างไรให้หลุดพ้น วันนี้มีทริคดีๆมาให้ฟังกัน ดวงตกการเงินมีปัญหาชีวิตเริ่มจะดี แต่ก็มีเหตุให้แย่ทุกทีไป กรรมที่ต้องประสบปัญหากับเรื่องการเงิน อาจจะเป็นเรื่องการหยิบยืมเงินคนอื่นหลอกลวง หรือมีกลไกวางแผนอยากได้ของคนอื่นเขา ทั้งในอดีตปัจจุบัน รู้หรือไม่ก็ตาม กรรมยังตามติดมาจนปัจจุบัน ส่งผลให้ชีวิตติดวิบากกรรม ทำให้การติดเงินติดขัด ไม่ว่าจะทำอะไร ขั้นตอนการหลุดพ้นจากกรรม สิ่งที่ต้องทำคือแผ่เมตตาให้ตัวเอง กับคนที่เราเคยกระทำ และแม้แต่สรรพสัตว์ แผ่บุญกุศลทำบุญ และขออโหสิกรรม หลายคนน่าจะเคยเป็น หรือกำลังประสบพบเจอ กำลังเก็บเงิน หวังมีเงินก้อน แต่พอเก็บได้สักระยะ ก็มีเหตุให้ต้องใช้เงินนั้นจ่ายออกไป ไม่ได้เอาเงินที่เก็บไปทำอย่างที่ใจหวัง ต้องจ่ายตลอดไม่มีเงินเก็บ หรือพอจะเก็บเก็บอีกก็มีเรื่องให้ต้องจ่าย นั่นแหละค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่า สิ่งเหล่านี้เกิดจากอะไร และจะมีวิธีแก้กรรมอย่างไร วันนี้จะมาเฉลยให้ฟังกัน กรรมที่มาจากส่วนใหญ่ เอาเงินของคนอื่นมาจากอดีต ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหน หรือเอาเงินทองของคนอื่นที่เก็บได้ ทางที่รู้ว่าเป็นของใคร แต่ทำเลยตามเลย หรือหยิบยืมคนอื่นแต่ไม่คืน อย่างนี้คือเศษกรรม เรื่องของเงินของทองมีเท่าไหร่จะหมดไป เพราะฉะนั้นติดเล็กติดน้อย มันก็ส่งผลทำให้พอมีเงิน คุณจะไม่สามารถเก็บได้เลย และที่สำคัญอาจจะเป็นการโกงคนในอดีตชาติ มีการหลอกลวงคนอื่นเขา ด้านการเงินมาก่อนหน้านี้หลอกลวงชีวิตคน คิดดอกเบี้ยมหาโหด หรือยุยงให้คนเสียเงิน เพื่อวางแผนจะเอาทรัพย์สมบัติของเขา เรียกได้ว่าใช้ชีวิตการหลอกลวงทำให้ส่งผลในเรื่องของการเงิน มาถึงกรรมที่เกี่ยวกับพ่อแม่ ถ้าพ่อแม่หรือโกหกว่าจะเอาไปใช้ในเรื่องของการศึกษา หรืออะไรก็ตาม ที่มันเป็นมงคล แต่คุณเอามาใช้เที่ยวเล่นกินเดิม จะส่งผลอย่างแน่นอน ส่วนวิธีแก้อย่างง่ายๆ ให้มันบริจาคทานทุกๆวันเกิดของท่าน จะเป็นการช่วยเหลือใครแล้วก็ตาม ให้ศรัทธา แต่ขอให้ทำใน1สัปดาห์หนึ่งครั้ง พยายามอุทิศบุญกุศล ให้กับคนที่เคยล่วงเกิน ทั้งอดีตชาติปัจจุบันชาติ ทั้งรู้แต่ไม่รู้ ถ้านึกได้ว่ามีกรรมกับพ่อแม่ ถ้าท่านยังอยู่ให้ไปขอขมาท่าน แต่ถ้าท่านไม่อยู่ ให้ถวายสังฆทานกรวดน้ำไปให้ และถ้าเป็นสิ่งของของเพื่อน ถ้าเราอาจจะเคยหยิบยืมแล้วไม่คืน หรือเก็บของเขาได้ เรารู้ว่าเป็นของใครแต่ไม่คืน เราอาจจะไม่กล้าพูดไม่เป็นไร ให้ไปซื้อของเกี่ยวกับการทำบุญ อาจจะเป็นธูปเทียนพรรษา หรือจะเป็นอาหารผลไม้ ที่จะไปบริจาคตามสถานที่ต่างๆ มอบให้แก่เขา แล้วให้เขาเอาสิ่งของเหล่านี้ไปทำบุญ ตรงนี้จะแก้ดวงชะตาได้ดี และอีกหนึ่งสิ่ง พยายามทำบุญตักบาตร ในวันโกนวันพระ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร สำคัญอย่าลืม แผ่เมตตา ขออโหสิกรรม คุณก่อน แผ่เมตตา แผ่ส่วนกุศล ให้กับคนที่คุณเคยล่วงเกิน แผ่เมตตา ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่เมตตาแผ่ความรู้สึกดีงาม แผ่ความรู้สึกขอบใจขอบคุณออกไป เมื่อทำอย่างนี้แล้วดวงชะตาเรื่องการเงินที่ตกอยู่ในขณะนี้ก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจน การเงินติดขัดไร้โชคลาภ เคยสงสัยไหมคะ ทำไมเราถึงไม่มีโชคแบบคนอื่นเขาบ้าง หรือทำไมบางครั้งทำอะไรก็ติดติดขัดขัด เหมือนจะได้เงินก็ไม่ได้ซะอย่างนั้น อาจไม่ใช่แค่โชคชะตาที่เล่นตลก แต่เป็นเพราะวิบากกรรมของเราที่เคยทำไว้ในอดีต หรือทำอยู่ในปัจจุบัน โดยที่ไม่รู้ตัวก็เป็นได้ ครั้งนี้เราจะมีที่แก้กรรมการเงินติดขัดไร้โชคลาภของคนเกิดทั้ง7วันมาฝากเพื่อนๆกัน คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันนี้มักมีวิบากกรรมเรื่องการทำบุญกับคนไม่ขึ้น ในวัยเด็กมักจะมีชีวิตที่ค่อนข้างเหนื่อยยาก ต้องอดทนและฝ่าฟันอุปสรรค ซึ่งเมื่อเริ่มเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องรับผิดชอบ ก็มักจะมีบริวารหรือเพื่อนฝูงที่ทำให้เกิดปัญหาอยู่บ่อยๆ ด้วยความที่คนวันอาทิตย์นั้นเป็นคนขี้ใจอ่อน ขี้สงสาร และเชื่อคนง่าย ทำให้มักจะเจอกับปัญหาการเงิน ที่มีผลมาจากคนอื่น เป็นการขัดลาภในชีวิตอีกด้วย วิธีการแก้คือให้ทำบุญด้วยของที่ให้แสงสว่างและความชัดแจ้ง เช่นเทียน หลอดไฟ โคมไฟ แว่นตา และให้ทำบุญเกี่ยวกับคนพิการเป็นประจำจะดีมากๆ คนเกิดวันจันทร์ คนวันนี้มักมีวิบากกรรมเรื่องความรัก หรือจากคนรักที่ทำให้มีความทุกข์ใจ บางคนอาจต้องเป็นคนในความลับ หรืออาจต้องเหนื่อยฝ่ายเดียวเพื่อเลี้ยงดูอุ้มชูคู่รัก หลายครั้งต้องเก็บความทุกข์ไว้คนเดียว เพราะคิดว่าไม่มีใครช่วยได้ ซึ่งวิธีแก้คือการบริจาคสิ่งของที่เป็นคู่ เช่นเทียนคู่ กรองเท้า แจกัน ช้อนส้อม ตะเกียบ รวมทั้งการทำบุญสร้างฝายกั้นน้ำ และการปล่อยสัตว์ที่ถูกกักขัง ซึ่งจะช่วยให้กรรมทุเลาลง ช่วยหนุนนำโชคลาภให้เข้ามาในชีวิตง่ายขึ้น คนเกิดวันอังคาร คนวันเป็นคนที่ตรงไปตรงมา จริงใจ บางคนออกแนวใจนักเลง จึงมักจะมีวิบากกรรมเรื่องการโดนเอาเปรียบ การถูกใส่ร้ายป้ายสี การถูกมองเป็นคนไม่ดีแข็งกร้าว โดยการโดนเอาเปรียบมักมาจากคนที่รักและไว้ใจ นอกจากนี้คนวันอังคารมักจะเป็นคนที่มีโชคดีเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ยังไม่สุดดังใจหวัง ซึ่งเป็นผลจากกรรมในอดีตชาติ วิธีแก้ก็คือ เน้นทำบุญกับพระในบ้านอย่างพ่อแม่ ช่วยเหลือเรื่องเงินทองกับผู้มีพระคุณในด้านต่างๆ อันจะช่วยลดปัญหาการถูกเอารัดเอาเปรียบ การเงินติดขัด และช่วยดึงดูดโชคลาภให้เข้ามาแบบชัดเจนยิ่งขึ้น คนเกิดวันพุธ คนวันนี้เป็นคนที่มีพื้นฐานความเป็นมิตร ขี้เล่น มักจะมีกรรมในเรื่องของการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเกินไป ซึ่งอาจทำให้กลายเป็นดูเจ้าชู้ แถมมักจะมีกรรมเรื่องเงินรั่ว เก็บเงินไม่อยู่ มีเท่าไหร่ก็มักหาเรื่องใช้ไปเท่านั้น หลายครั้งตั้งใจเก็บเงิน แต่ก็มักจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายออกไป วิธีแก้ มันทำบุญเกี่ยวกับน้ำดื่ม น้ำปานะ หลอดไฟ เทียน และการศึกษา รวมถึงมันปล่อยนกปล่อยปลา ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน รับรองว่าการเงินของคุณจะค่อยๆมั่นคงขึ้นอย่างแน่นอน คนเกิดสบดี คนวันนี้มักเป็นคนที่ขยัน อดทน หนักเอาเบาสู้ กรรมที่ติดตัวมา มักเป็นปัญหาสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องกระดูกหรือระบบอวัยวะภายใน จึงมักเสียเงินไปกับเรื่องโรคภัยความเจ็บป่วย และมักจะเจอกับคนที่ไม่จริงใจ แบบต่อหน้าดี ลับหลังนินทา วิธีแก้คือ หมั่นทำบุญกับพระ เช่นถวายผ้าไตรจีวร ถวายหนังสือสวดมนต์ บริจาคทุนการศึกษาให้กับพระหรือเณรบ่อยๆ เป็นเจ้าภาพ หรือร่วมบุญงานบวช จะช่วยให้มีเงินที่คล่องตัว และมีสุขภาพที่ดีขึ้น คนเกิดวันศุกร์ คนวันศุกร์นั้นเป็นคนที่ใจเย็น รักสวย รักหล่อ ง่ายๆ สบายๆ ใจดี ชอบที่จะอาสาช่วยเหลือคนอื่นเสมอ ทำให้มักเจอกับปัญหาการโดนเอาเปรียบจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองแล้วไม่คืน ถูกหลอกไปค้ำประกันให้กับคนใกล้ตัว ถูกเอาเปรียบในการทำงาน อีกทั้งเวลาเสี่ยงโชค มักจะนกตลอด วิธีแก้คือหมั่นทำบุญกับคนยากไร้ หรือผู้ที่ด้อยโอกาส ไม่ว่าจะด้วยเงินหรือสิ่งของ เน้นย้ำว่าจะต้องทำด้วยใจบริสุทธิ์ จะช่วยให้ปัญหาการโดนเอาเปรียบลดลง ช่วยเสริมดวงโชคลาภให้มีมากขึ้น คนเกิดวันเสาร์ วันนี้เป็นคนขี้วิตกกังวล คิดมาก จำฝังใจ กรรมที่ติดตัวมา ก็คือมักขาดคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ในยามตกทุกข์ได้ยาก แม้กับคนที่เราเคยช่วยเหลือ ก็กลับไม่ช่วยเรา และเมื่อเราต้องการ วิธีแก้กรรมนี้คือหมั่นทำบุญเกี่ยวกับที่ดิน เช่นร่วมซื้อที่ดินถวายวัด ปลูกต้นไม้ในวัด จะช่วยให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง และมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์มากขึ้น รวมถึงจะส่งผลให้มีการเงินคล่องตัวยิ่งขึ้นด้วย รู้อย่างนี้แล้ว อย่ารอช้าที่จะแก้ไขตามที่แนะนำนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนมีโชคมีลาภ มีเงินทองคล่องตัว ไหลลื่น ไม่ขาดสายกันตลอดไปนะคะ สาธุค่ะ